นี้เราก็มาทำขนมเค้กนะคะ อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ที่เก็บมาจากสวนหลังบ้าน อันนี้ก็เป็นเค้กที่เราเตรียมไว้เรียบร้อย เราจะมาแต่งหน้าเค้กด้วยสตรอเบอรี่ที่เราฝานไว้ครึ่งลูกนะคะ
ที่เห็นสีขาวก็จะเป็นพุดดิ้งนะคะ ที่เราซื้อมาจากช็อปแล้วก็มาต้มน้ำนะคะ ตวงแล้วก็คนให้เขากระจายตัวนะคะ จนว่าเขาเหนียวนะคะ พอเขาเหนียวแล้วเราก็มาเทราดลงหน้าขนมปังค่ะ หลังจากเทเรียบร้อยแล้ว เราก็มาจัดแต่งด้วยสตรอเบอรี่ที่เราผ่าครึ่งไว้นะคะ
แอปแปรเราเยอะมากๆเราก็ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ เราก็จะมาหาลูกเล็กๆ เพื่อจะเติมที่ว่าง
Hast du? Ich schütte drauf, du machst. Achtung. Guck mal.
เยอะมากเลย Hochเลย Mehr hoch. Ja, ich kann sehen. Erdbeere nicht wegen.
Fertig. Guck mal, da hinten ist noch. Da hinten. Noch hinten.
Ja. เออนี่
Da, noch, ja.
Dies auch. นี่
Fertig.
ยังเสียงไว้อยู่เลย เอาอันนี้ใส่
So. Guck mal, da läuft's von her.